สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมนะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เนาะจ้ะเนาะ แนวทางล่างว่านะพี่น้องคะ 5 6 7 มาโตว่าซั่น เอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาตัวค่าว่าซั่น เขาเจ้าเปิดมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาตัวค่า 9 กับ 0 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น เอาพิจารณาได้สำหรับผู้ใดรอแนวทางมาตัวค่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยบน หย่ออินเตอร์เนาะ เด่น 10 หน่วยบนอยู่ที่ 5 8 9 1 3 นะคะ 5 8 9 1 3 เนาะ 10 หน่วยบนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางมิสเตอร์บีว่าซั่นพี่น้อง มิสเตอร์ดีเพิ่นบอกว่า มิสเตอร์บีเนาะพี่น้อง เอ้า 20 แคนๆ ว่าซั่นพี่น้องคะ พิจารณานำเพิ่นได้เนาะ มักตัวใดก็ค่อยจวดจาดกัน บ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางหลักหน่วยล่างอาจารย์ทองกรเพชรสุพรรณเนาะ เพิ่นบอกว่า 3 4 6 7 หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขมีที่มาเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าซั่นเพิ่นว่า มาเบิ่งค่ะ เด่นบน เด่นบนล่างเนาะ สามตัวบน 8 6 9 เนาะ 8 6 9 6 และ 8 9 ยายไพว่าสามตัวเนี่ย สามคู่เนี่ย อันแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ หาหลอดยายไพยังบ่ได้ไปหา 86 ว่าจะไปหา 86 68 อยู่พี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินนิก เพิ่นบอกว่าสัญจรล่าง 6996 นกฮ้องเนาะพี่น้อง แล้วก็ 99 ว่าซั่น อย่าลืม 66 นำเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยเนาะ เด่นมา 10 หน่วยว่าซั่น 0 2 3 เนาะ งวดที่แล้วมา 9 มาหลัก 10 เนาะจ้ะ งวดนี้ 0 2 3 แนวทางเลขเด่น 10 หน่วยบนแอดวันชัยเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อาจารย์นอตตีมาแล้ว เด่น8นะคะ 89 29 86 เม็ดเดียว 82 28 2 829 และ 826 สำหรับอาจารย์นอตตีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสเลขทำมือเด่นบน 1เนาะพี่น้องเนาะ 01 11 12 02 เด่นล่าง 8 กับ 9 88 89 99 เม็ดเดียว 89 ว่าซั่น อีหยังนี่ 01 02 03 มีแถมพร้อมบ่พี่น้อง มีแถมพร้อมเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบน วิ่งบน2ว่าซั่นสายวิทยากรตำรวจเนาะ 25 26 และ 29 ลงวันที่ 18ว่าซั่นพิจารณาได้พี่น้องสายวิทยากรตำรวจเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นลงวันที่ 18 คือกันบ่ายโมงว่าซั่น10 หน่วยล่าง 1490 มาล่างเนาะค่ะ เลขเด่นล่างเนาะพี่น้องเนาะ อีหยังเพิ่นเขียนว่า 1 มีนาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างสุขอยู่ที่ใจเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้ว 913 มา 3 เนาะจ้างวดนี้ 913 คือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขเด่นล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดังเม็ดทรายเด่นล่างเนาะ งวดที่แล้วมา4เนาะจ้า084 มา4เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 379 ถ้า 9ยายไพติดดับ ถ้า 7 ติดดับยายไพก็เหลือแค่ 3 กับ9เอาย่อง่ายๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่มั่นใจว่าเลขดับจะเอาอยู่บ่เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดนาเนาะ เด่นล่างแอดนาชุดเต็ม ดับขาดล่าง7เอาดับตัวเดียวกันกับยายไพ่อยู่พี่น้อง ส่วนมากบางที่ก็ดับคนละโตเนาะจะอาจจะคล้ายๆสูตรคล้ายๆกัน แล้วแต่ว่าบางที่เลขมันมาบางครั้งก็สูตรอาจจะเพี้ยนไปเนาะพี่น้องเนาะเพี้ยนไปบางงวดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเลขดับแคปหน้าจอเลยพี่น้อง ดับตรงกันเนาะค่ะเนาะ กับแอดหน้าเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเนาะค่ะเด่น10หน่วยบนตัวเดียวแค่นๆ6%สำหรับแนวทางแอดกัปตันเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นถามมาหลายเด้แนวทางเด่นตัวเดียวแขนๆแนวทางของนิติจัดไปงวดที่แล้วเด่นอะไรพี่น้องเด่นเก่าเนาะจ้ะงวดนี้เด่นหาพี่น้อง5อะไรดีเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางใดแล้วค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเนาะงวดที่แล้วเด่น2กับ3มา3เนาะจ้ะงวดนี้เด่น6กับ7เนาะจ้ะ ยายไพ่ลืมเนาะพี่น้องขอขอบคุณ FC ที่เพิ่น กาแฟขวดอันกาแฟ แก้วนึงยายไพ่50 บาทว่าซั่นขอบคุณหลายๆเด้อ50 บาทก็ได้ไปกลับขึ้นไป6 ล้านเนาะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆปังๆเนาะ50 บาทก็ขอบคุณน้ำใจที่มีให้ยายไพ่เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง มาเบิ่งเป็นแนวทางของแอดมะยมแดงเนาะ เลขเด่นมาได้บนล่างเนาะจ้ะ งวดที่แล้ว 0 กับ 9 นะจ๊ะ มา 9 บนเนาะจ้ะ งวดนี้ 5 กับ 7 แนวทางเลขเด่นแอดมะยมแดงเนาะ ผู้ใดมักแนวทางแอดมะยมแดงกะแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์รวยเนาะค่ะเนาะ อาจารย์รวย 3 ตัวบน 902 903 602 603 แนวทางของอาจารย์รวยเนาะพี่น้องเนาะ ไผมักแนวทางอาจารย์รวยก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ทวัฒน์ อาจารย์ ส.เมืองชัยเนาะค่ะ อาจารย์ ส.เมืองชัยชุดเต็มแคปหน้าจอเด่น 89 กับ 28 ว่าซั่นเนาะค่ะ 98 และ 28 นะ สำหรับแนวทางอาจารย์ ส.เมืองชัยเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอชุดเต็มเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเนาะจ้ะ มี 3 ตัวบนและ 2 ตัวบน แคปหน้าจออาจารย์บุญรอดพารวยเนาะ บนเด่น 9 เนาะค่ะเนาะ เพิ่นอาจจะเน้น 39 นะคะ 3 ตัวบน 93 396 497 697 937 691 และ 791 สำหรับแนวทางบุญรอดพารวยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางชุด 3 โตชุดเน้น ปล่อยชุดแรกว่าซั่นพี่น้อง 696 69 96 66 99 อาจารย์เกียรติศักดิ์ ย่องคำเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วย 10 หน่วยบนแอดวิรัตเนาะพี่น้องเนาะ 10 หน่วยบน งวดที่แล้วเข้า 9 กับ 5 เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 780123 นะคะ สำหรับแนวทาง 10 หน่วยบนแอดวิรัตเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งปิดท้ายด้วยแนวทาง 10 หน่วยบน 3 ตัวบน 2 ตัวบนจับให้เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า